เดี๋ยวเรามา test สินค้าใหม่กันนะครับ คลิปเต็มลงไปแล้วนะ อันนี้เป็นคลิป test คลิปสั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูได้นะครับใน YouTube แล้วก็ในเพจ นะครับ อันนี้เป็น Mini Zero นะครับ A6M นะครับ เป็นปีกขนาด 40 เซน 4 Channel นะครับ มีระบบ gyro นะ มี up down นะครับ มี aileron ชุดล้อครบนะครับ เป็นชุดพร้อมเล่นเลย นะมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ Take off ขึ้นสวยนะ เดี๋ยววนมา โอ้ย ลงไกลไป ลงแล้วนะครับ โอ้ลงนุ่มๆกลางกอหญ้า ลงนิ่มๆกลางกอหญ้านะครับ โอเค ชื่นชอบไหม ถ้าชื่นชอบนะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ID และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับ โอเคครับผม